พะแนงหมูกับไข่ลูกเขย ยิ่งลองชิมสิจันตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ
ได้เลย
อืม ยิ่งลองชิมหน่อยนะ
ป้อนด้วยนะ
กำลังจะป้อน ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ แปลกๆเหรอ อืมก็ไม่มีอะไรแปลกนะ อืม อร่อยดีออก ไข่ลูกเขย
อืม
ทำไมอ่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
อร่อยแต่ว่าแกล้งไง
แกล้งเหรอ แกล้งเหรอแกล้งเหรอ
ใจคอคุณยิ่งจะทานพะแนงกับไข่ลูกเขยไม่ได้นะครับต้องทานกับข้าวทุกอย่างนะครับที่นี่อร่อยมาก
ครับ รสชาติคุ้นเคยมากเลยครับโดยเฉพาะพะแนงกับไข่ลูกเขยนะครับ
โอ้โห ก็คุณจันน่ะเขาทำกับข้าวไทยๆอร่อยมากเลยครับ ผมถึงบอกครับว่าคุณยิ่งอ่ะต้องลองทานทุกอย่าง
คุณจันเหรอครับ จัน
ยิ่ง
จัน จันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
จัน
ยิ่งรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว จันลำบาก ทำไมจันไม่บอกยิ่ง
จันไม่ได้อยากจะเป็นภาระของใคร
จันไม่ใช่ภาระ เพราะว่ายิ่งเต็มใจ
คุณยิ่งครับ <laughs> คุณยิ่งอยู่นี่นี่เอง เห็นบอกว่ามาเข้าห้องน้ำมาตั้งนานเลย
ครับ ผมกำลังจะกลับไปที่โต๊ะพอดี
ครับ
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน